เอาละครับ กลับมาอยู่ในออฟอีกแล้ว กับการรีวิวตัวละคร หก ดาวตัวใหม่ก็คือเพนเพนหกดาวที่ได้จากบอส raid ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครน่าจะเป็น limited เลยนะ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้มาจากตู้แต่มาจากบอสบอส raid ต้องเล่นแล้วรอ drop เอา นี่ stat เวลยี่สิบ stat เวลยี่สิบของเขาเนี่ย เออ damage เขาอยู่ที่ร้อยยี่สิบแปดเลือดอยู่ที่พันแปดร้อย damage ulti พันห้าส่วน cooldown ulti ห้าพันห้าร้อย speed เขาอยู่ที่ร้อยห้าสิบสองแต่เล่นจริงๆเป็นไงก็ไปดูกันสำหรับเพนหกดาวร่างแรกเขาเนี่ยจะเป็นการโจมตีเป็นแนวตั้งโดยจะสลับตำแหน่งระหว่างตัวหน้ากับตัวหลัง ในทางด้าน ulti ของเพนร่างแรกเนี่ย ulti เพนร่างแรกจะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรูทั้งทีม และเขาก็จะสลับเป็นร่างที่สอง การโจมตีปกติของเพนร่างที่สองก็คือการทำ damage ใส่ศัตรูทั้งทีม ในทางด้าน ulti ของเพนร่างที่สองเพนร่างที่สองเนี่ยเขาจะอัญเชิญสัตว์ออกมาแล้วก็โจมตีใส่ศัตรูทั้งทีม แล้วก็เสก debuff ใส่ศัตรูทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยโดน เก้า ครั้ง และเขาก็จะกลายเป็นเพนร่างที่สาม เพนร่างที่สามเนี่ยการโจมตีปกติของเขาจะเป็นการสุ่มยิงใส่ศัตรูสามตัว โดยหากตัวละครศัตรูเหลืออยู่ใน map แค่ตัวเดียว เพนร่างสามเขาจะเอา damage ของตัวละครทั้งสามตัวไปลงให้กับตัวละครตัวนั้นตัวเดียว อารมณ์ประมาณให้อันให้อารมณ์เหมือนแบบ ulti ของทัตสึมากิ ส่วน ulti ของเพนร่างสามเพนร่างสามจะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรูในแนวตั้งสร้าง damage ถึง สี่หมื่น โดยโดนศัตรูสองตัวสำหรับตัวละครเพนตัวละครเพนเป็นตัวละครที่มีถึงสามชีวิต ถ้าเกิดว่าตัวละครตัวแรกเขาตายเขาจะเปลี่ยนเป็นร่างที่สองพอร่างสองตายเขาก็จะเปลี่ยนเป็นร่างที่สามจนกว่าเขาจะตายครบสามร่าง ก็จบแล้วสู่การรีวิวตัวละครเพนหกดาว ตัวละครใหม่ที่คิดว่าน่าจะเข้าแค่ตัวเดียวใน All Out นะอัปเดตนี้